หมูแดงนี่จะมาแกงมักปี เครื่องปรุงก็มีแต่อันมะเผ็ดแห้งกับอัน หอมบัวเนี่ย เกลือ เกลือนิดนึง นี่ตำเครื่องปรุงมันแล้วก็เอากะปิใส่ บุนึงค่อยใส่ตำมะเผ็ดแห้งแรกมันค่อยใส่แล้วก็ มีอันนี้มีปี มีแคบหมู มีผักเน่าเท่านี้แหละใส่ปลาแดกซะ แกงปีใส่แคบหมู ปะโถเต็มไปไกล เรื่องแกงแล้วก็ค่อยอัน เตรียมเครื่องไว้ก่อน กะปิใส่มะเผ็ดใส่ไล่ไม่เผ็ดโพด ถ้าไปคือปลาแดกใส่กะปิเราต้องใส่ปลาแดกขึ้นนิดนึง จะได้ปุด ตำกับนาลีหรอก
อ๋อ
อธิบายแล้วต
นี่ก็เลยก็ใส่เลย
เออตำแล้วเนาะ
นี่ทำก็ใส่ไปนะน้ำน้ำเดือดใส่ไป
เจ้า น้ำเลือดใส่ไป
อ้าวหัวปีนี่ผ่าอย่างนี้เลยเหรอ
ข้าเจ้า ข้าไปแล้ว
ใส่นี่ก่อนขูดแรงเสียวหัวใจ โอ้ แต่ก็
เข้าไปแล้วก็
หัวปีเนี่ยแม่ผมเคยบอกว่าจะต้องทามะขามทาอะไรจริงไหม
เจ้าถ้าว่าอันเฮาบ่อยากให้มันดำสิหั่นน่ะเฮาแกะเราเอาแช่น้ำเกลือหรือน้ำส้มก็ได้แต่อันแต่เฮาแกะเนี่ยมันบ่ดำอยู่แล้วเพราะว่าเฮาจะต้องใส่ตอนน้ำเดือดๆสิปีจะบ่ดำ
อืม อืมใส่เป็นไงเอาเด็ดใส่ไปเลย
เด็ดใส่ไปเลย
หัวปีก็มีประโยชน์นะพูดถึงนะ
เจ้า
กินกับไอ้นี่อร่อย ผัดไทย นี่ใส่หมดนี่เลยเหรอ
ใส่แต่อันอ่อนมันใส่แต่ทางกลางนั่นแหละ
อืม
แกบ่ใส่
พอพอใส่หัวปีแล้วยังไงต่อทีนี้พอ
ใส่หัวปีแล้วก็เอาแค่ปีไก่จะสุกแล้วก็เอาแคบหมูใส่
จบ
แกงใส่แคบหมูเจ้าแล้วก็ปลาแดกใส่แป้งนัวใส่แล้วก็เอาอันผักอันเน่านี่ใส่
ผักเน่านี่ใส่
จบ
เรียบร้อยไป
เจ้า เด็ดใส่ หมูไป
ใส่ไปเยอะๆอร่อยดี
เอาหมดนี่แหละเอาแม่เจ้าอีกินเอาออกไหม
แต่ไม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 ่ค่อยมีมันนะ
เจ้าบุมีอันนี้เป็นหนัง
เดี๋ยวชิมหน่อยดิ หนังมันเหรอ
เจ้า
แบตจะหมด
เป็นหนังสดๆบ่มี
อืม อืม
ไปอีก
อร่อย น่ากินนะ แกงปลีนี่นอกจากใส่แคบหมูแล้วใส่อะไรได้อีก
ใส่ปลาแห้งก็ได้ใส่ดูกก็ได้ ดูกหมูเนื้อหมูก็ได้
อืม ที่นิยมสุดคือใส่อะไร
ใส่ปลาแห้ง
อ่ะ อืม มีไหมปลาแห้งมันน่าใส่ปลาแห้งกินหน่อย
แกงใส่ปลาแห้ง
ชิมดูฮะ
เจ้า
นี่พอเดือดก็เสร็จแล้วเหรออ๋อใส่น้ำปลาละใส่น้ำปลาแดกก่อน
ใส่ปลาแดกใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่ผักเน่า
ต้องชี้แจงให้เขาฟังก่อนนะครับว่า ปลาแดกกับปลาร้านี่ต่างกันนะปลาร้าเนี่ยใช้ข้าวคั่ว ปลาแดกเนี่ยใช้ข้าวเหนียวใช่ไหม
เข้าบ่แม่นหยังใส่แกบ
หืมฮะ
แกบอ่อนลำข้าวอ่ะใส่ลำข้าว
อ๋อใส่แกบ อืมมันเลยดำๆแล้วเขาเน้นกินน้ำแต่ปลาร้าเนี่ยเน้นกินปลาเป็นตัวตัว
เจ้า เจ้าแม่น
นะครับ ส่วนปลาส้มเนี่ยใช้ข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวเหนียวกับกระเทียม
อืม
ใส่ข้าวนึ่งเขานี่
ก็เป็นความรู้ครับ นี่ใส่ปลาแดกแล้วจะหมดแล้วหมดแล้วทำไงเนี่ย
อยู่บ้านมี ก็หาปลามาทำใหม่ ใส่น้ำปลาแดกลงไป
โอ้หอม ไม่ต้องใส่เยอะหรอก มันก็คือผงชูรสนี่เองเนาะ
เจ้ามันกับนัว
เอ๊ะรู้สึกน้ำจะน้อยไปหรือเปล่า
นั่นแหละ
นะ
แค่หมูมันอมน้ำเนาะ
อืมโอเคครับเดี๋ยวยิบชิม นี่ครับ
ปีสแคบหมูเนี่ยหน้าตาเป็น แก้มกินเลยลูก เสียบกินนำกันหลายๆคน กินไม่หอนะ
ตา ตามเอา
น่ากินครับ
ตาปลาทู
เป็นอาหารพื้นฐานนะครับที่กินกันประจำนะฮะ แต่เขาใส่ผักเน่าเนี่ยแมงวันจะรีบมาเพราะนั้นทางเดียวคือรีบกินผักเน่าไปก่อนนะครับ